ก้าวล้ำโลกครั้งแรกของไทย จุฬาโชว์ศักยภาพ นวัตกรรมยารักษามะเร็งใหม่ อเมริกาขอเซ็นสัญญาถ่ายทอดเทคโนโลยีในงาน CU Innovation and IP Expo สองพันยี่สิบห้า ศูนย์นวัตกรรมแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยจัดงาน CU Innovation and IP Expo สองพันยี่สิบห้า นำเสนอผลงานที่ได้รับการคุ้มครองทรัพย์สินทางปัญญาจากคณาจารย์ นักวิจัย นิสิต นวัตกร และผู้ประกอบการ ภายใต้ระบบนิเวศนวัตกรรมของมหาวิทยาลัย เพื่อให้เกิดการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ แรงบันดาลใจ และการสร้างเครือข่าย ระหว่างมหาวิทยาลัยกับภาคส่วนต่างๆ อันเป็นกลไกสำคัญของการขับเคลื่อนจากผลงานวิชาการสู่การใช้ประโยชน์จริง โดยมีศาสตราจารย์ดอกเตอร์วิเลิศ ภูริวัชระ อธิการบดีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเป็นประธานเปิดงาน เมื่อวันจันทร์ที่ สี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ พารากอนฮอลล์ ศูนย์การค้าสยามพารากอน ในฐานะสถาบันการศึกษาชั้นนำของประเทศ ให้ความสำคัญต่อการส่งเสริมและพัฒนาผลงานของคณาจารย์ นักวิจัย นิสิต และนวัตกร ให้สามารถต่อยอดจากห้องปฏิบัติการไปสู่การใช้ประโยชน์เชิงพาณิชย์ได้อย่างเป็นระบบ โดยเฉพาะอย่างยิ่งผลงานที่ได้รับการคุ้มครองทรัพย์สินทางปัญญา
ครับวันนี้อีกบทบาทหนึ่งนะครับของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับที่เราคิดว่าเราไม่ได้ทำนวัตกรรมนะครับเพื่อการศึกษาแต่นวัตกรรมวันนี้นะครับก้าวสู่ระดับโลก งั้นแปลว่านะครับนะนวัตกรของเรานะครับที่มีความรู้ความสามารถเนี่ยนะครับก็คือได้ผลิตนวัตกรรมนะครับก้าวสู่ ระดับนานาชาติ ซึ่งเป็นที่ประจักษ์ไม่ใช่แค่ในประเทศไทยนะครับแต่ว่าระดับโลกเลยทีเดียวงั้นวันนี้นะครับ สิ่งที่เราตอกย้ำอยู่เสมอนะครับว่านวัตกรรมที่ดีนะครับนวัตกรต้องมาก่อนนวัตกรรมเสมอ บทบาทของการสร้างคนผลิตคนให้กลายเป็นนวัตกรนะครับที่มีผลงานมีคุณภาพ และวันนี้นะครับนวัตกรรมของเราได้ก้าวสู่ระดับโลก ซึ่งไม่ได้เป็นเรื่องของแค่คุณภาพแต่เพียงเดียว แต่นวัตกรรมนะครับที่ทางด้าน ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสุขภาพทางด้านเรื่องของ เกษตรนะครับเรื่องของทุกๆอย่างคือการสร้างให้เกิดนะครับ มูลค่าทางเศรษฐกิจ แล้วก็พัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้คนในระดับโลกไม่จำกัดแค่ในประเทศไทย ดังนั้นนะครับนะงานจัดงานในวันนี้ CU Innovation นะครับและ ไอ พี Expo คือการ Expo คือ Exhibition นะครับคือการประกาศกล้องนะครับว่าจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยมีนวัตกรรมนะครับที่สร้างชื่อเสียงเป็นตัวแทนประเทศไทยที่จะสรรสร้างนะครับหานะครับนะมูลค่าทางเศรษฐกิจเข้าสู่ประเทศครับ ครับวันนี้นะครับเราเริ่มนะครับงานนวัตกรรมของเราไม่ได้เริ่มอยู่ในมหาวิทยาลัยนะครับเราเริ่มจากชุมชนเริ่มจากความต้องการของลูกค้าแล้ววันนี้เรานะครับไปจบที่นะครับแต่ชุมชนแต่เป็นชุมชนระดับโลกนะครับแล้ววันนี้คือเอาไปใช้ได้จริงปฏิบัติได้จริงและส่งผลกระทบนะครับต่อคุณภาพชีวิตของคนได้จริงนะครับและตัวอย่างนะครับผลงานที่ออกมาในวันนี้นะครับมีผลงานชิ้นโบแดงชิ้นเอกเลยนะครับเต็มไปหมดเลยนะครับจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับตัวอย่างเช่นนะครับของทางคณะแพทย์นะครับเชิญอาจารย์ครับ
ครับก็ของเราก็คือเราพยายามพัฒนาให้ให้คนไข้มะเร็งนะฮะเข้าถึงยาที่มีคุณภาพสูงนะฮะแล้วก็ตอนนี้ปัญหามะเร็งก็เป็นปัญหาที่ทุกคนเห็นว่าเราต้องหาทางแก้ไข เพราะฉะนั้นตอนนี้ innovation ใหม่ๆเนี่ยเป็นตัวตอบโจทย์นะครับที่จะทำให้เราทำให้การรักษามีประสิทธิภาพสูงขึ้นนะฮะแล้วก็ แล้วก็ทำให้สุดท้ายเนี่ยกลับมาสู่ประชาชนไทยได้ใช้งานจริงๆ แต่ว่าเราเองก็คงต้องร่วมร่วมงานกับ professional นะฮะแล้วก็บริษัทที่เขาเป็นระดับโลก มาทำงานร่วมกันนะฮะเราจะได้เรียนรู้วิธีการที่ ที่การพัฒนา สินค้ามูลค่าสูง แล้วก็มีประโยชน์ต่อสังคมต่อโลกมนุษย์เนี่ยไปพร้อมๆกันนะฮะซึ่งตรงนี้ก็เราก็หวังว่าการร่วมมือในวันนี้จะทำให้เราได้เรียนรู้อุปสรรคต่างๆนะฮะและเข้าใจวิธีการทำงาน แล้วก็ขยายเครือข่ายไปที่ระดับระดับโลกและสุดท้าย ทำให้เป็นตัวอย่างให้กับประเทศไทยในการมาพัฒนานวัตกรรมอื่นๆ ตามตามไปด้วยนะครับ ผมคิดว่าอย่างนั้นครับ
ครับท่านคณบดีเชิญมีอะไรเสริมนะครับ
วันนี้ก็จะเน้นเรื่องความสำคัญของบทบาทของมหาวิทยาลัยซึ่งก็จะเป็นผู้ผลิตองค์ความรู้ใหม่แน่นอนครับการนำเอาองค์ความรู้นั้นไปประยุกต์ใช้ในชีวิตจริง ให้เกิดการ scale up และเกิดประโยชน์วงกว้างเนี่ยเราทำคนเดียวไม่ได้ครับต้องมีพันธมิตรร่วมมือทั้งภาครัฐบาลเอกชนและองค์กรต่างๆนี่เป็นตัวอย่างที่ดีว่าจุฬาได้ผลิตผลิตภัณฑ์ต้นแบบเพื่อตอบโจทย์ปัญหาของประชาชนทำยังไงผลิตภัณฑ์นี้สามารถจะมีการ scale up ขึ้นไป ให้มีผลวงกว้างก็ต้องหาพันธมิตรซึ่งจะเป็นเวทีซึ่งเอาพันธมิตรหลายส่วนมามาเจอกันวันนี้ แล้วก็มาพูดคุยกันเพื่อจะหาพัฒนาต่อยอด นวัตกรรมใหม่ของเราครับ
ครับท่านรองอธิการบดีเชิญครับ
ค่ะ ต้องเรียนแบบนี้ค่ะว่าครั้งนี้ไม่ใช่ เอ็ม โอ ยู นะคะ โดยทั่วไปที่เราเห็นส่วนใหญ่จะเป็นบันทึกข้อตกลง แต่ครั้งนี้เป็นการถ่ายทอดเทคโนโลยีก็คือ licensing agreement เป็นครั้งแรกของประเทศไทยเลยค่ะ ที่มีการนำยาที่มีเทคโนโลยีสูงเนี่ยค่ะ ถ่ายทอดไปให้สู่ประเทศสหรัฐอเมริกา ทุกท่านคงทราบว่าการขึ้นทะเบียนยา การทำการทดสอบทางคลินิก เพื่อโดยเฉพาะสำหรับยามะเร็งเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ทุนมหาศาล แล้วมีกี่คนกันคะในโลกนี้ที่สามารถถ่ายทอดองค์ความรู้นี้ไปสู่ประเทศที่มีการพัฒนาอย่างก้าวกระโดด อย่างเช่นสหรัฐอเมริกา เพราะฉะนั้นครั้งนี้เป็นหมุดหมายที่สำคัญที่สุดของประเทศไทยค่ะ นอกเหนือจากงานนี้นะคะ เรายังมีงานนวัตกรรมอื่นๆที่น่าสนใจและดิฉันเชื่อมั่นว่าต่อยอดได้อีก โปรดชมนะคะ อย่างน้อยสุด ห้าสิบ ผลงานค่ะ แล้วเราเชื่อมั่นว่าคุณแอนมารีนะคะที่เขามีโอกาสได้มาเดินชมเนี่ยค่ะเขาก็ชื่นชมมากเขาบอกว่ามีอีกหลายผลงานเลยที่เขาสนใจ จะนำไปต่อยอดในอนาคต ก็ฝากไปด้วยนะคะ ว่าอันนี้เป็นจุดเริ่มต้นและเชื่อมั่นว่าจะสานต่อไปในอนาคตอย่างไม่มีที่สิ้นสุดค่ะ
ครับวันนี้ก็คงจะเห็นนะครับว่าตัวอย่างผลงานวิจัยนะครับนวัตกรรมของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับไม่ได้เป็นนะครับเอ่อเป็นผลงานที่อยู่ในประเทศไทยเท่านั้นนะครับวันนี้นะครับคงจะไม่มีกี่ครั้งนักนะครับที่เราจะเห็นว่าทางสหรัฐอเมริกาที่เรานะครับขึ้นชื่อลือชาว่านะครับเป็นแหล่งผลิตนวัตกรรมแต่เป็นฝ่ายนะครับที่จะร่วมมือกับเรากลับมานะครับมาซื้อผลงานของนักวิจัยที่เป็นคนไทยด้วยซ้ำนะครับนั่นแปลว่าวันนี้นะครับเราทำให้โลกนะครับไม่ได้หมุนเอียงไปทางตะวันตกเพียงเดียววันนี้เอียงมาทางประเทศไทยและจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับเราขอเป็นตัวแทนประเทศไทยนะครับในการสร้างผลงานนะครับให้ทุกคนนะครับหันกลับมามองประเทศไทยที่เป็นศูนย์กลางของนวัตกรรมนะครับถ้าวันนี้ Innovation Center ของระดับโลกนะครับได้เกิดขึ้นที่กรุงเทพมหานครเกิดที่ประเทศไทยและนั่นคือผลงานของนักวิจัยประเทศไทยนะครับที่เราควรจะภาคภูมิใจไปด้วยกันนะครับและวันนี้นะครับผลกระทบทั้งหมดนะครับเป็นผลงานอย่างตัวอย่างเช่นเรื่องของโรคมะเร็งโรคอะไรทั้งหลายนะครับและผลงานทางนวัตกรรมน้ำยารักษาสภาพร่างกายทั้งหมดนี้นะครับนะเกิดขึ้นนะครับเป็นผลงานที่เราอยากจะให้คุณภาพประชาชนคนไทยในระดับโลกนะครับนี่คือเป็น ความร่วมมือกันนะครับระหว่างมหาวิทยาลัยนะครับกับองค์กรในระดับในประเทศและองค์กรระดับนานาชาติวันนี้นะครับเราไม่ได้แค่ก้าวตามนวัตกรรมเราก้าวล้ำนะครับการก้าวตามคือมีอะไรเราก็ตามไปเรื่อยๆนะครับแต่วันนี้นะครับเราอยากโชว์ผลงานที่เราเรื่องของก้าวล้ำและทำให้ทุกคนเห็นคุณภาพนะครับผลงานของนักวิจัยของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ